มีใครมาดูแลให้ใจสับสน
สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับทุกคน เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม เล่นน้ำครับวันนี้เล่นน้ำเมื่อวานไปกินปลาไข่บ้านพี่นิก วันนี้ก็เลย มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ ของพวกเรา on the rush รถคันนี้ผมน่าจะแลกบัตรตั้งแต่ เดือนที่แล้วนู่นครับ อยู่ในเก๊หรือเปล่า ขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผมเมายาครับ แต่วันนี้น่าจะ เอาทัวร์ที่ขอนแก่นฮะ โอ้โดนคักแล้วครับ บอกข้างหลังก็ขอบัตรอันนั้นเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมที่เขามาอีกอยู่ บ่ครับ รถคันนี้จะโดนแล้ว เนี่ยมีรถอยู่ข้าง3 คันบุญ ครับ เกิดเหตุเกิดปัญหาในการเข้าหมู่บ้านครับ เพราะว่า รถอยู่บ้านมี3 คันแล้วก็แลกบัตรทั้งหมดเลย เอ้ยตกหลุมตกหลุม น้ำกระเด็น วันซื้อน้ำใส่หลังรถ วันนี้มีอีเวนท์ที่ขอนแก่นเนี่ยแหละครับ สีเสื้อนี่คือแสบตาคือแบบว่า ทุกคนเห็นมาแต่ไกล วันนี้โปรแกรมเล่นน้ำทั้งวันครับ มีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของ On the Last เสร็จ แล้วก็ งงมาก มีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของ On the Last เสร็จ แล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็น ไหว้รถทั้ง4คัน เอเวนก็จะมาในวันพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ยายเวนออกอีเวนต์ โอ้ รถเริ่มจะติดแล้ว คนเริ่มทยอยเข้ามาแล้วเนี่ย ว้าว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  ถังน้ำสองถังถังกำลังปะทะกัน สวัสดีทุกคนครับขับขี่ปลอดภัยเที่ยวให้สนุกกันทุกๆเส้นทางนะครับ วันนี้พบเจอกันได้นะครับที่ศรีสะเกษ ลาเล่น เล่นด้วยความปลอดภัยครับระมัดระวัง วันนี้มีกินเลี้ยงปาร์ตี้กับพี่ๆวงออนเดอะลาครับ มีลูกสะใภ้ไปไหว้แม่หรือยัง เราพร้อม เธอพร้อมแต่เรายังไม่พร้อมไง วันนี้เดี๋ยวเดินสายสักแป๊บ เพราะว่า เมื่อวานไม่ค่อยมีเวลาเลยมาถึงก็ไปหาปานิกเลยเมื่อวานใช้เวลาเดินทางกลับ เอ้ยลืมเอานาฬิกามาใส่ เมื่อวานใช้เวลาเดินทางกลับประมาณเกือบ1 ชั่วโมงโอ้10 ชั่วโมงอะ เจาะหูเจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่ได้กลับศรีเกษเพราะว่ามันเป็นเวลากระชั้นชิดเพราะว่าวันที่17ไปน่าจะได้ขึ้นกรุงเทพแล้วครับเพราะว่ามีถ่าย ปก MV เพลงใหม่ของเราครับ เพราะว่ามันเป็นงานคิวมึงแทรกมาที่แรกว่าล็อกวันว่าเราจะกลับบ้านยาวๆถึง18มันเลยได้แทรกคิวการถ่ายปกเพลงขึ้นมามันก็เลยได้เลื่อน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 ออกไป นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่อิ่ม ถังน้ำข้างหลังขี่กันแล้ว ชักครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมน่ะชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ แต่จะไม่ทิ้งสักคำเลย อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตายแค่คุณยิ้ม ผมละลายไปไหนไม่บอกหรอกครับ ห้ามหลอกถามพูดมากพูดไม่ได้มันต้องตั้งใจขับรถนะครับ เพราะว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวว่าเราขับรถไม่ security ไม่ปลอดภัย สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนเที่ยวอย่างมีสติแล้วก็ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับ เมาไม่ขับเดินกลับก็ได้นะ ใส่รีเทนเนอร์บ่อยๆก็ใส่บ่อยๆครับใส่ช่วงตอนนอนแต่ส่วนมาก เวลาตอนกินก็เลยถอดไว้ก็ไม่ค่อยได้ใส่เข้ามา แล้วเวลาเดินทางก็ไม่ค่อยใส่เพราะว่าโอ้ไม่ใช่เวลานี่ จะไปเที่ยวหรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยใส่กลัวทำหาย พกแป้งทเวลพาร์ทไปด้วยนะครับถ้าอยากซับหน้าก็แป้งโชว์นะครับ พอกลับบ้านมาเหนื่อยๆอยากสระผมก็ แฮร์ริสนะครับ สำหรับรองเท้าคู่ใจน่าจะเป็นรองเท้า แอดด้านะครับแอดด้า19เจอกันที่เชียงใหม่นะครับผมมาร่วมเล่นสงกรานต์ด้วยกัน เอาน้องบู ลาบูบูเหรอลาบูบูอยู่รถตู้ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันรวมตัว ครั้งยิ่งใหญ่ของรถทั้ง4คัน แต่อีเสียดายอีเท่าไม่ได้มาด้วย ก็อำลาป้ายแดงของน้องคนรอง หรือว่าพารวยนั่นเองเพราะว่าพารวย หลังสงกรานต์นี้น่าจะได้เปลี่ยนป้ายแล้วเพราะว่าป้ายแดงใส่นานแล้วก็ได้ป้ายแล้วด้วย แต่พารวยอ่ะไม่ออกสักที ก็เลยต้องพามาไหว้รถหน่อย เพราะว่าเดือนหน้าโอ้ไม่เดือนหน้าหรอกเดือนนี้แหละน่าจะได้เปลี่ยนป้ายนางออกแล้ว แล้วต่อไปก็จะเป็น นักเดินทางฮักพาของเราก็จะเปลี่ยนป้ายแดงออกครับ มารอลุ้นกันว่าป้าย ทะเบียนของพารวยจะเป็นเลขอะไรนะครับ รับรองเลขนี้มีแต่ความสุขแน่นอน นอนไปให้คืออะไรอ่ะ ตอน16ไหมไม่ทัน16หลังสงกรานต์นู่น ซื้อบ่อยคืออะไรอ่ะใครอ่ะ น่าจะซื้อทุกงวดแหละพารวยอ่ะ งวดหลังๆซื้อพักรวยพารวยฮักพา โอ้ มอไซค์บิ๊กไบค์นี่น่ากลัวเนาะ พระเจ้าขี่20หรือเปล่าเนี่ย พระเจ้า ไปทำบุเท่า Let's go หมูกระทะว่ะ โอ้ยอยากกินหมูกระทะว่ะ ไปครับ โอ้โหอย่างน้อยเล่นน้ำ ขนมถังแตก เจอไปไหน ไม่บอก ขับรถปลอดภัยครับรถปลอดภัย พูดเรื่องงานวันเกิดหน่อยตอนนี้อยู่ในระหว่างออกแบบเวที น่าจะจุคนได้ ไม่น่าเกิน1,000 คนนะครับแต่ยังไงขอปรึกษากับ organize แล้วก็จะแจ้งอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องการรับช่อน่าจะได้รับก่อนวันเกิดนะครับไม่มีหลังวันเกิดแน่นอนเพราะว่ามีเรื่องด้วยเวลาแล้วก็อาจจะต้องมีงานต่อด้วยครับ ส่วนเรื่องตรีมงานหรืองาน เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกหนึ่งทีตอนนี้อยู่ในระหว่างการประชุมกับแผนกหลังบ้านอยู่นะครับ โดยชื่อทีมงาน ก็น่าจะรู้คร่าวๆแล้วว่าชื่อทีมงานว่า CNP City นะครับคือเมืองของ CNP ทุกอย่างเดี๋ยวเราจะลองเนรมิตขึ้นมาว่า ไม่ว่าจะเป็น ที่เที่ยว ไม่อาจจะเป็นแลนด์มาร์คของ CNP House อยู่ที่นั่นจะมีอะไรบ้างนะครับยังไงก็ ลองมาเก็บบรรยากาศหรือว่าลองมาถ่ายภาพร่วมกันครับ จริงเรามีเขี้ยวสองเขี้ยวนะตั้งแต่ก่อนดัดฟันพอดัดฟันมาเขี้ยวหาย Central Park เลยทางเขาละบ่ เดี๋ยวเราเฮือนจัน ต้องหอดเดี๋ยวแล้วมาผิดทาง น้องน้ำชา อ๋อน้ำชาก็เข้ามาแล้วลูก สวัสดีสงกรานต์ค่ะลูก ไปอยู่ที่ไหนเนาะมาลูกกินเลี้ยงออนเดอร์ลาสเรา พี่บอกให้หนูล็อกคิวไว้ไงว่า ออนเดอร์ลาสเรานานๆทีเราจะได้กินเลี้ยงกัน นี่ก็มีรดน้ำดำหัวด้วยก็เชิญผู้ใหญ่มาด้วยนะครับ คิดถึง daddy daddy ถ้าอยู่กับน้ำชาไปสักพักหนึ่งน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากกว่านี้ครับ บ้านนาจันโอมไม่ใช่วะ ก็นานๆทีพวกเราออนเดอร์ลาจะได้กินเลี้ยงกันไงครับ ทุกครั้งมีแต่แบบ สังสรรค์ <laughs> เอา ตั้งเขาอยู่ใส่ละเท้า No แอลกอฮอล์ครับ no แอลกอฮอล์ เทศกาลสงกรานต์ห้าม ดื่มสุราลาเล่น เคาะหัวเต้ยแรงๆเลยนะ เป็นไงล่ะเต้ยอ่ะเจอของขลัง อยู่ดีๆพี่เข้มก็ยื่นดาบให้วันนั้นก็เลยลงของขลังให้เอามือข้างขวาจับ ตามจริงพี่เข้มบอกว่าเต้ยเป็นคนถนัดซ้ายนะแต่วันนั้นมันรีบ เอามือขวาออกมาเพราะว่าตอนนั้นลงยันให้มือขวา ได้ใบดำเฉยได้แบบงงๆ ขนาดไปยังคิดว่าเต้ยได้ใบแดงนะสรุปนางได้ใบดำเฉยเลย เราไม่ได้ขับเร็ว โอ้โห นาพี่โอมนี่มันสุดยอดของการสังสรรค์ที่ดี โอ้ คือเงียบเหงาดีแท้ มาผู้เดียว เสียใจบอกวางมันทีมแล้ว ทีม มันบอกว่าเดี๋ยวไปถ่ายอยู่ในเมือง มันว่าเดี๋ยวไปถ่ายอยู่ในเมือง เศร้าครับ ขออนุญาตไปเตรียมงานก่อนนะครับ เพราะว่างานบุญบ้านเรามันต้องยิ่งใหญ่ บ๊ายบายนะครับ 1996 เมื่อกี้ เดือนเกิดปีเกิดพอดีเลย